เฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมมั่วถูกครับโอ้โหคุณผู้ชมดูด้านในบ้านเราดิใต้บ้านเรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft มันเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี mod จะมาเล่นกันนะครับก็สำหรับอันนี้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับผมซึ่งดูจากคะแนนรีวิวแล้วเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะไหนดูซิความรู้สึกของการเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับอย่างแรกเลยอันนี้คือบ้านของเราเหรอขออนุญาตสำรวจนะครับอ้าวมาด้านนอกแล้วกันเนาะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบพื้นที่หน้าบ้านเหรอฮะมองย้อนกลับไปนะครับโอ้โหบ้านโคตรใหญ่เลยเฮ้ยดูดิคุณผู้ชมมีรถด้วยครับผมซึ่งข้างในนี้ก็มีเหมือนกันครับเป็นโรงจอดรถนะครับผมไหนดูด้านในซิมีทางขึ้นเข้ามาในบ้านด้วยเหรอแจ๋วเลยฮะเอาเป็นว่าผมอยากลองขับคันเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมดูดิโคตรยาวเลยอะเฮ้ยหนูจัดเอาละครับไหนลองขี่ดิได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่คุณผู้ชมขี่ได้แล้วจากวันนี้ครับเอ้ยเดี๋ยวมันปีนนี้ได้ด้วยเหรอเอาล่ะขับลงไปนะครับค่อยๆลงเฮ้ยเดี๋ยวนะมีจักรยานนี่ว่ะอันนี้น่าจะเฟี้ยวกว่านะครับเอาเป็นว่าอย่างแรกดูแผนที่ก่อนละกันนะครับผมอันไหนคือบ้านที่เราอยู่วะเนี่ยอันนี้เหรอแล้วมันก็จะมีเป็นแบบสนามแข่งโกคาร์ทเหรอฮะสนามกอล์ฟก็มีนะครับผมเฮ้ยสุดยอดจริงครับตัวเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับไปอันนี้น่าจะแรงสุดแล้วแหละมีโคมไฟให้เราด้วยนะฮะไหนดูซิเราจะต้องไปทางไหนเนี่ยด้านขวากันละกันนะครับผมไปเลยไปเลยอ๋อนี่ไงสนามกอล์ฟใช่ไหมเขาเรียกว่าปั่นจักรยานชิวๆนะฮะมาเพื่อตีกอล์ฟนั่นเองแล้วมันไม่มีบอกเหรอตำแหน่งปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรตรงนี้ก็คือแบบสนามกอล์ฟนั่นแหละฮะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นรถอีกคันนึงนะครับสีดำก็ผมค่อนข้างหรูเลยสำรวจสนามกอล์ฟกันดีกว่าครับมีอะไรให้เล่นหรือเปล่าเฮ้ยลุงคนนี้คือใครครับสวัสดีเป็นแคดดี้เราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีแลกของด้วยเหรอเอา diamond มานะครับแลกเป็นเงินนะครับผมโอเคเงินแล้วยังไงต่อซื้อไม้กอล์ฟเหรอฮะไหนลองกดดูดิปึ๊บไม้กอล์ฟสีทองเลยนะครับผมอันเนี้ยเป็นไม้กอล์ฟมี knockback 1ด้วยเหรอแล้วก็ตรงนี้ครับปึ๊บเป็นอเล็กนะครับผมอ๋อนี่ไงหลุม1ใช่ไหม2 3 4นะครับมีทั้งหมด4หลุมนะครับผมแล้วก็รถกอล์ฟของเราด้วยอันนี้คืออะไรอะ summon เหรอปึ๊บอ๋อนี่ไงมีมาเพิ่มนะครับขอสีแดงแล้วกันเอาล่ะคนรวยเขาแบบตีกอล์ฟกันคุณผู้ชมเริ่มจากหลุมแรกเลยครับจากที่ดูแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นด้านนี้ใช่ไหมล่ะนี่ไงโฮหนึ่งนะครับผมแล้วเราจะต้องตียังไงต้องกดปุ่มนี้หรือเปล่ากดไปครับปุ๊บอ๋อนี่ไงลูกกอล์ฟครับผมไหนดูซิไหนดูซิตรงนั้นก็จะเป็นแบบจุดหมายปลายทางนะครับขออนุญาตตีนะครับปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าคลิกขวาเนี่ยใช่เหรอตีแค่นี้นะคุณผู้ชมไหนลองนี้ดูดิตบไปครับปุ๊บนี่ไงกระเด็นกว่าเดิมแล้วผมแล้วถ้าวิ่งมาตบเลยครับไกลกว่าเดิมหรือเปล่าวิ่งกระโดดไปปุ๊บนี่ตัวนี้คืออะไรครับเอ้าไม่มีอะไรนี่หว่าแล้วถ้าเป็นอเล็กล่ะครับปุ๊บตบไปโอ้โหผมว่ายังไงก็ต้องเป็นอันนี้ว่ะเอาละฮะขอให้มันลงหลุมซะหน่อยละกันนะครับผมลูกกอล์ฟของเรา อีกนิดเดียวลง hopper ไปเฮ้ยไม่ลงว่ะโอเคโอเคใช้เล็กนะครับเก็บงานก็ผมเรียบร้อยฮะเฮ้ยเดี๋ยวได้ตังค์ด้วยเหรอลงหลุมแล้วได้ตังค์คุณผู้ชมเส้นทางแห่งนักกอล์ฟเนี่ยยังอีกยาวไกลครับเรามาเป็นไทเกอร์วูดกันดีกว่าโอเคขับมาครับผมหลุมที่2อันนี้ใช่ไหมโอเคนี่ไงเรียบร้อยฮะหลุมที่2ของเรากดปุ่มไปครับผมซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าแบบมันจะมีวิธีไหนอีกไหมนะที่จะให้ตบไปไกลนะครับวิ่งกระโดดแล้วก็ตบไปนี่ไงก็ไกลอยู่นะครับไปตบไปเรื่อยๆครับผมตบไปครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใกล้ถึงแล้วขอช็อตนี้แบบลงเลยได้ไหมใช้อาสีทองแล้วกันนะครับตบไปก็ผมเอ้ยอีกนิดเดียวอ่ะโอเคเก็บงานเรียบร้อยฮะและก็หลุมที่3ของเรานะครับมันจะไปยากอะไรครับผมอยู่ตรงนู้นเหรอมันมีตบให้แกลงกว่านี้ไหมวะเนี่ยว่ะเดี๋ยวนะเอาล่ะเราจะตีบวกครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ knockback 2ของเราตบไปเลยครับปุ๊บนี่ไกลกว่าเดิมและเอาอีกสักหน่อยครับเอ้ยลงน้ำคุณผู้ชมเฮ้ยแต่มันลอยได้นะไปอุ้ยคุณผู้ชมได้อยู่ครับแต่เหมือนจะแรงเกินไปนิดนึงด้วยนะเนี่ยต้องใช้สีทองครับเก็บงานเก็บงาน อีกนิดเดียวเรียบร้อยหลุมอยู่ตรงนู้นเราข้ามขั้นเลยดีไหมทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดนะครับผมถึงตรงนี้แล้วครับแล้วก็สกิดนะครับผมเรียบร้อยตอนนี้เรามีตังค์แบบ40กว่าแล้วอะโคตรรวยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยโอ้อันนี้ก็จะเป็นรั้วของเรานะครับอยากขับไปคันดำอะจักรยานเองโดนทิ้งแล้วแหละเอาล่ะนี่ไงขี่ได้แล้วครับบรรจุได้กี่คนวะเนี่ยแล้วคุณผู้ชมดูเลือดดิเลือดมันเยอะมากเลยนะครับเป็นยานพาหนะที่แบบอึดจัดๆนะครับผมมาขับมาทางนี้นะครับสวัสดีครับเรากำลังจะไปที่ไหนกันเนี่ยถึงจะเป็นบ้านของผมเองเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นบ้านอีกหลังหรือเปล่าขออนุญาตดูนะครับผมโอ้สวนมันรกจังวะหาคนมาดูแลหน่อยได้ไหมประตูบ้านครับเปิดเข้าไปแล้วก็เอ้ยมีทีวีด้วยคุณผู้ชมดูดิภาพอะไรอะปราสาทเหรอแล้วก็โคมไฟนะฮะแล้วด้านหลังแล้วครับทะลุออกมานะครับผมบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีรถอีกคันหนึ่งครับมีรถทุกที่เลยเหรอว่าดูดิคันนี้ก็จะเป็นรถสีแดงนะครับซึ่งแต่ละอันแบบเลือดเยอะจริงๆนะเฮ้ยแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันดูใหญ่เป็นพิเศษนะครับบ้านใครวะขอดูหน่อยตอนนี้เนี่ยเราออกจากสนามกอล์ฟมาใช่ไหมวิลล่าเหรอเอ้ยเดี๋ยวอันนี้หรือเปล่า car dealer เหรอฮะโอ้คุณผู้ชมมีรถเพียบเลยอะดูดิรถสปอร์ตป่ะครับหน้าคุ้นๆนะเนี่ยสวัสดีครับพอเหรออ๋อนี่ไงเราสามารถซื้อกุญแจรถได้นะครับลิมูซีนเหรออุ้ยแต่ละอันนี่แบบไม่ธรรมดาฮะเฮ้ยตังค์เราไม่พออะแต่ไม่เป็นไรเพราะเราสามารถเสกตังค์ได้นั่นเองก็มาดิครับขออนุญาตเสก money นะครับผมเราจะซื้อรถกันดีกว่าอันแรกนะครับใช้เท่านี้กดมาเลยครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จัดมาเลยครับและอันสุดท้ายคือมันจะมีรถอยู่3แบบนะครับผมเอาล่ะแบบแรกมาอ่านว่าอะไรวะไม่กล้าอ่านอ่ะเดี๋ยวมันผิดนะครับผมเอาเป็นว่าลองคลิกขวาดูซิอ๋อไม่ใช่ดิต้องมาแบบเปิดอย่างงี้ปะนี่ไงคุณผู้ชมขี่ได้แล้วยังไงต่อซิตอนนี้ไม่เห็นถึงการขยับนะครับไม่รู้ทำไมขับไม่ได้ว่ะแล้วคันนี้แหละครับไหนลองดูซิเอ้ยอันนี้ขับได้นี่หว่ารู้สึกว่าจะแรงด้วยนะครับดูดิเฮ้ยยอดเลยคุณผู้ชมก็คือแบบทัวร์หมู่บ้านเลยครับเป็นหมู่บ้านที่แบบเราเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับผมโอ้โหคือจะเอารถคันไหนก็ได้เลยครับแต่ว่านะทำไมรถ3คันนั้นมันถึงไม่ได้วะทั้งที่เราเนี่ยมีกุญแจรถแล้วนะครับผมไหนลองใหม่สิปึ๊บเสกขึ้นมานะครับเอ้ยนี่ก็ขับได้แล้วนี่หว่าโอเคโคตรเท่นะครับผมอีกคันนึงอีกคันนึงอยากลองขี่ดูฮะนี่เป็นไงสวยจัดนะครับผมขนาดใน Minecraft เนี่ยซึ่งเสียงก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าแต่แผนที่อยู่ไหนนะขอบินก่อนครับหาไม่เจอแล้วเอ้ย ตรงนี้มีอะไรอะที่จอดจักรยานเหรอครับแล้วก็รถยนต์นะครับผมเอาล่ะอันนี้เนี่ยคือหน้าบ้านตอนแรกใช่ไหมแล้วก็จะมาอีกทางหนึ่งนะครับผมพร้อมรถสีแดงคู่ใจนั่นเองเอาล่ะและนี่คือสถานที่ต่อไปฮะจอดตรงไหนดีวะเนี่ยหรือเราพุ่งเข้าไปเลยดีวะโอเคมาดูที่ด้านหน้านะครับสวัสดีครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่านี้เนี่ยเราจะได้ขับไอ้นี่วะโกคาร์ทนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นข้อความมาดูที่ด้านหลังนะครับสนามแข่งของเราหรือเปล่าใช่เลยครับไหนดูซิไหนดูซิโกคาร์ทของเราอยู่ไหนฮะเฮ้ยนี่เจอแล้วขี่ได้เลยเปล่าวะปึ๊บนี่ไงได้อยู่นะครับซึ่งสนามครับผมเนี่ยทางเข้าก็มาดิครับนี่ได้ขี่โกคาร์ทด้วยคุณผู้ชมไหนดูซิเราจะโหดแค่ไหนนะครับเข้าสนามแข่งไปแล้วไม่รู้มันแบบเริ่มหรือยังนะครับแต่เรากำลังขี่ไปแล้วครับผมไปมัน drift ได้ป่าวะฟืบเลี้ยวซ้ายฮะเอ้ยก็คือแบบขยับตามเมาส์เลยนะครับผมขาวขึ้นแล้วฟืบถือว่าไปได้ชิวๆอยู่ครับเฮ้ยมีสะพานด้วยไปดิครับพี่เฉอ เอาล่ะแล้วก็เลี้ยวโค้งนิดนึงนะครับซึ่งเหมือนว่าแบบมันจะมีถ้วยรางวัลด้วยหรือเปล่าอยากได้อ่ะคุณผู้ชมถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลเนี่ยเริ่มหรือยังก็ไม่รู้นะครับนี่ไง finish แล้วครับผมแล้วเราก็ได้ที่หนึ่งนั่นเองไหนดูดิถ้วยรางวัลของเราครับถึงเวลาแล้วไปแลกกันเลยดีกว่าซึ่งสาเหตุที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีเราคนเดียวนั่นเองครับเป็นมหาเศรษฐีที่แบบค่อนข้างเหงานะครับผมโอเคขอแลกหน่อยละกันครับรางวัลแห่งเกียรติยศนะครับผมได้ตังค์มาแล้วและสถานที่ต่อไปขอดูแป๊บหนึ่งนะตรงนี้เนี่ยโกคาร์ทใช่ไหมเหมือนจะยังเหลือตรงนี้อยู่นะครับผมเป็นชายหาดของเราเหรอไอ้ตรง town เนี่ยน่าจะไปแวะมาแล้วครับโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วบินดูวิวสูงเลยแล้วกันสนามแข่งใช่ไหมซึ่งมาด้านข้างเนี่ยอ่ะก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผมซึ่งอยู่ติดกับแบบไอ้ที่ซื้อรถเลยอ่ะบ้านก็มีเยอะจัดเลยนะครับขอไปดูตรงนั้นหน่อยชายหาดของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับอันนี้บ้านที่เราเริ่มต้นใช่ไหมล่ะโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวดูด้านหลังดิมีสระน้ำด้วยครับโอ้เชิดอยากเล่นเลยเนี่ยโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับลงน้ำไปฟืบนี่ว่ายน้ำเล่นครับผมแล้วก็มีตรงนี้ให้นอนเล่นด้วยนะเฮ้ยมันขยับได้คุณผู้ชมเป็นเรือหรือเปล่าก็ไม่ถึงกับเรือนะครับแบบขยับได้นิดนึงนะครับผมน่ารักเดียเอาล่ะตรงนี้ก็ลงมาได้ครับเอ้ยใจเย็นว่ายไปว่ายไปอยากจะดูตรงชายหาดนะฮะซึ่งเหมือนจะเป็นตรงนี้แหละครับผมนี่มีร่มด้วยแล้วยังไงต่อไหนดูซิสวัสดีครับสามารถทำอะไรได้บ้างสามารถซื้อน้ำได้นะครับผมอะไรอีกอะเฮ้ยมีเครื่องดื่มมีเครื่องดื่มน่าสนใจครับอะไรอีกบูฮาวายหรือเปล่าขออีกครับผมมีเครื่องดื่มอะไรเนี่ยผมเอาหมดฮะมาเอ้ยยังไม่หมดดีหรอน้ำส้มโซดานะครับเครื่องดื่มเยอะจังวะเลมอนเนดนะครับผมอ่ะ มีอะไรอีกไหมโค้กนะครับโอเคแล้วก็วนมาที่ตังครับมาเรามาไล่กินเครื่องดื่มไปเลยดีกว่าผมว่ามันจะต้องโดบแน่เลยว่ะใช่ไหมเอาล่ะมาเริ่มจากน้ำส้มแล้วกันนะครับปึ๊บน้ำส้มโซดาของเราได้อะไรหรือเปล่าฮะเอ้ยไม่มีอะไรว่ะหรือมันได้แค่ความอิ่มวะอัดไปเลยครับโคล่านะครับผมอุ้ยอันนี้ได้อยู่โอ้โหนี่ไงโคล่าทำให้ตาสว่างครับดูดิเหมือนจะเป็น night vision นะครับผมแล้วอันนี้ล่ะเครื่องดื่มสีเขียวฮะโอ้โหได้กันไฟเหรออ่ะสีเหลืองต่อเลยได้กระโดดมาครับเลมอนเนดนะครับผมได้อะไรอุ้ย speed แล้วก็เครื่องดื่มสีแดงฮะโอ้โห Strength ด้วยเหรอ นี่เรากินไปเพื่ออะไรเนี่ย เพื่อกลายเป็นยอดมนุษย์หรือเปล่านะครับ ดู เรามีพลังแล้วครับผม แล้วก็ปะการังส่วนตัวเหรอครับเนี่ย ร่มทำอะไรได้ไหมร่มไม่สามารถแตะต้องได้เลยฮะ เฮ้ยแต่ว่าแบบได้ buff เหมือนจะไปสู้กับใครเลย ไหนขอดูซิตรงนี้ก็จะเป็นแบบปะการัง homemade ของบ้านเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนะครับผม มหาเศรษฐีนี่มันอย่างงี้นี่เองว่ะ ซึ่งในบ้านเนี่ยยังไม่ได้ดูเฟอร์นิเจอร์ดีๆเลยครับ แวะเข้ามาดูนิดนึงนะครับผมนี่เป็นทางหลังบ้านใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแบบว่าขึ้นไปด้านบนเหรอครับ เอ้ยเดี๋ยว safe room เหรอ เฮ้ยชั้นล่างชั้นล่าง เฮ้ยคุณเจมส์เหรอครับเนี่ย สวัสดีครับ นี่คืออะไร อ๋อเหมือนจะเป็นห้องลับเหรอ แล้วก็ต้องมีรหัสด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าใน map เนี่ยมันจะมี lectern ที่บอกรหัสอยู่นะครับผม อย่างในบ้านมีไหมเอ้ยนี่ไง ใช่หรือเปล่า เปิดไปครับปุ๊บ มี 03 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีวี แล้วถ้าเป็นด้านบนล่ะ มีอะไรหรือเปล่า บ้านของเรา เช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โห หลายห้องด้วย โอเคโอเค ดูก่อนปึ๊บ มาตรงนี้ โอ้โห มันจะหลายห้องกันไปแล้ว อันนี้มี 07 ครับ มี 03 กับ 07 แล้วตรงนี้ล่ะ ระเบียงนะครับผม แล้วก็มีด้านบนอีกฮะ 03 07 01 เอ้ยคุณผู้ชมเพิ่งเห็นในบ้านเนี่ย มีไอ้คนนี้ขายน้ำอีกแล้วครับ ขายน้ำเยอะเหลือเกินนะครับผม ไหนขอลองหน่อยละกันนะครับ มันจะมีแบบว่า 01 นะครับผม 03 แล้วก็ 07 ซึ่งอีกอันนึงเนี่ยมั่วเลยก็ได้นะ 04 หรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชม 08 ว่ะมั่วถูกครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูด้านในบ้านเราดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันสามารถเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย คลิกขวาไปนะครับ หรือต่อยวะ โอ้โห ต่อยแล้วเราก็จะได้แบบเงินมาเพียบเลยครับ เฮ้ย ใต้บ้านเรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมดูดิตู้เซฟครับ ก็ว่าอยู่ถึงต้องใส่รหัสนะครับผม เพราะมันจะรวยแบบนี้นี่เอง อยู่ๆก็กลายเป็นมหาเศรษฐีเลยครับ ตอนเริ่มมาเนี่ยเราก็เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วนะครับผมโหแต่สุดยอดจริง เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยสนุกมากเลยครับ ได้แบบทำกิจกรรมคนรวยหลายอย่างเลยนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ